ปาเองตัวล้เหลือพม่มมงละจงน้อมรับจงน้อมรับบาสุกา้า,าะมาเร็วกัก้วยกับกับโขงสิงตสิโตุงต หลังป้ายเอิร์ธอ่ะเพราะว่าเหลือสองคนแล้วมันบอกเว้ยมันขายเพื่อนเลยวะมันจะขายเพื่อนเร็วสุดๆเลยกลัวเยออ้ยอีกตัวหนึ่งมึงหนีรอดแล้วอ่ะเอิร์ธเปิดไนท์มิชั่นเลยเปิดไนท์มิชั่นมันขายมึงก่อนด้วยเอามันบอกว่ามันอยู่ไหนกําลังเปนไม้ไม้มันมีหลายต้นเยอะต้องไปเล่นขายรูปปง ขายลูกโป่งอยู่ตรงนั้นขายลูกโป่งโดนเลยอย่าไม่ขายเพื่อน่คุณขายเพื่อนเลยวะ เอ้ยมึงมึงก็เป็นอ่าคล้ายๆกึ่งสายพันธุ์เดียวกับเราดิเราต้องพูดภาษาภาษามาเลยปป๊บปเฮี้ยยาสนุกเข้ากบาลั๊บปัโอ๊กเข้ากบาลเลยโอ๊กรอดกูรอดรอดรอดแม่แม่ไอ้เหี้ยเห็นมึงเข้ากับบานไอ้เหี้ยยาสนุกเข้ากับบาน